มาค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการหมักฟางให้เป็นปุ๋ยด้วยจุลินทรีย์ Bio-SM เมื่อเรากำหนดวันเกี่ยวข้าวแล้ว เราควรจะหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์ Bio-SM กับกากน้ำตาลล่วงหน้า สาม วันค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปล่อยน้ำเข้านาให้มีความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน หลังจากนั้นเราก็จะใช้รถไถปั่นฟางกัน ปั่นฟางเสร็จแล้วเราก็จะมาฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์กันเลย วันที่ฉีดพ่นเติมกากน้ำตาลเข้าไปเพิ่มในถังอีก ยี่สิบ กิโล ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ สิบ กิโลแทน ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เพราะเรากำลังจะหมักฟางให้เป็นปุ๋ยในนา น้องจุนต้องมีอาหารติดตัวไปด้วย เครื่องฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์ควรจะเจาะประมาณนี้นะ ปริมาณของน้ำหมักที่ได้ก็จะพอดีอย่างที่เราต้องการ เราจะฉีดพ่นแค่ครั้งเดียว เราจะไม่ฉีดซ้ำรอบสองนะคะ ฉีดพ่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการหมักฟางเอาไว้สัก เจ็ด วันค่ะ หรือว่าถ้าใครจะหมักนานกว่านั้นก็ได้นะคะ และที่เรานำภาพมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นการหมักฟางวันที่ ห้า ค่ะ ซูมกันให้เห็นฟองอากาศชัดๆเลยนะคะ นี่เป็นการทำงานของหัวเชื้อจุลินทรีย์ Bio-SM ค่ะ และนี่ก็คือวิธีการหมักฟางให้เป็นปุ๋ย เป็นการเตรียมดินทำให้ดินเนี่ยดีขึ้นในระยะยาวด้วยนะคะ